เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยต้อง ดังหน่อยๆต้องให้สองนาทีเนาะจ้ะ แต่เพื่อนๆมื้อนี้ยายก็จะกินข้าวเฮ็ดเป็นคลิปยาวทรง ที่มากเกินจ้ะ พอแต่อันผ่านหกหมื่นนาทีแล้วเปิดเพลงอันติดกระแสเต้นใส่กระไดคลิปหนึ่งแล้วเนาะจ้ะตัดของเฮาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวเนาะไปเฮ็ดคลิปเลี้ยว แล้วนะจ้ะเพื่อนๆผ่านหกหมื่นนาทีแล้ว อันโฆษณาสตรีมผ่านแล้ว ยายขี้ขลาดลงคลิปยาว มื้อนี้ยายก็จะกิน ผัดอัน หน่อไม้ใส่หมูสับนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นขนม คุณยายก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน คลิปซัมเนคุณยายก็กินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่มาฝาก รับชมคลิปให้ยาย กดคอมเดียว ต้อง <coughs> นาทีหลายๆค่อยสิได้เงินแต่ว่าคลิปเดียวก็เฮ็ดง่ายเนาะเพื่อนๆเปิด ตัดของเฮาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวเนาะไปเฮ็ดคลิปเลี้ยว หลายๆนะจ๊ะสวัสดีจ้า เลี้ยว ต้อง <coughs> นาทีหลายๆค่อยสิได้เงินแต่ว่าคลิปเดียวก็เฮ็ดง่ายเนาะเพื่อนๆเปิด เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยต้อง ดังหน่อยๆต้องเฮ็ดสองนาทีเนาะจ้ะ นั่นก็เฮ็ดไว้สองนาที อันลงตรงอันคลิปสตรีมเนาะจ้ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าคลิปเลี้ยวเฮ็ดง่ายเป็นหลายๆเนาะจ้ะสวัสดีจ้า ช่องดังๆมันก็ออกมาบอกแต่ว่าสิได้บ่เนาะบ่ทันได้ผ่านอยู่ <laughs> อืม ก็ตัดของเฮาไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวเนาะไปเฮ็ดคลิปเลี้ยว แต่เพื่อนๆมื้อนี้ยายก็จะกินข้าวเฮ็ดเป็นคลิปยาวทรง ที่มากเกินจ้ะ พอแต่อันผ่านหกหมื่นนาทีแล้วแล้วการ มันก็เฮ็ดง่ายเนาะ เต้นเต้นใส่เพลงซื่อๆก็ได้เนาะเพื่อนๆเต้นใส่เพลงซื่อๆก็ได้คลิปนึงแล้ว เพราะว่า คลิปยาวได้เงินได้เงินดีกว่า นาทีหน่อยแต่ว่าได้เงินดี อันคลิปเปิดเพลงอันติดกระแสเต้นใส่ก็ได้คลิปนึงแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คิดคือยายบ่เนาะอันนี้ยายคิดของยายคนเดียวนะ มื้อนี้ยายก็จะกิน ผัดอัน หน่อไม้ใส่หมูสับนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นขนม มื้อนี้ยายก็จะกิน ผัดอัน หน่อไม้ใส่หมูสับนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นขนมเต้นใส่เพลง ติดกระแสนี่ก็ได้แล้ว <laughs> ยายว่าเป็นอีหยังที่ถึงได้เงินหน่อยก็สร้างเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นก็เฮ็ดไว้สองนาที อันลงตรงอันคลิป stream เนาะจ้ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าคลิปเลี้ยวเฮ็ดง่ายเป็นหลายเนาะจ้ะสวัสดีจ้า แล้วการ มันก็เฮ็ดง่ายเนาะ เต้นเต้นใส่เพลงซื่อๆก็ได้เนาะเพื่อนๆเต้นใส่เพลงซื่อๆก็ได้คลิปนึงแล้ว ขนมเส้นจ้ะยายต้มผักบุ้งใส่เฮ็ดเป็นผักแกล้มเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อใดก็กินข้าวคือเก่าเนาะจ้ะ เฮ็ดสองนาทีขึ้นไปค่อยสิ ถ้าเฮ็ดอันนาทีหนึ่งเพิ่นก็จะเป็นเต้นใส่เพลง ติดกระแสนี่ก็ได้แล้ว <laughs> ยายว่าเป็นอีหยังที่ถึงได้เงินหน่อยก็สร้างเนาะจ้ะเพื่อนๆเชิญ ถ้าเพิ่นบ่เชิญเฮาจะบ่เฒ่าก่อนบ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เพราะนั้นคุณยายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะขอจบ เฮ็ดสองนาทีขึ้นไปค่อยสิ ถ้าเฮ็ดอันนาทีหนึ่งเพิ่นก็จะเปิดเพลงอันติดกระแสเต้นใส่ก็ได้คลิปหนึ่งแล้วเนาะจ้ะบ่ได้หลายเนาะจ้ะสวัสดีจ้า เที่ยว ตอน <coughs> นาทีหลายๆค่อยสิได้เงินแต่ว่าคลิปเดียวก็เฮ็ดง่ายเนาะเพื่อนๆเปิด สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังเล็งเฮ็ดเพื่อที่ว่าผ่านโฆษณาเลี้ยวกะ ขอให้ได้รับเชิญไวๆนะจ๊ะรอลุ้นคุณยายขนมเส้นจ้ะยายต้มผักบุ้งใส่เฮ็ดเป็นผักแกล้มเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะจ้ะเพื่อนๆเมื่อใดก็กินข้าวคือเก่าเนาะจ้ะนั่นก็เฮ็ดไว้สองนาที อันลงตรงอันคลิป stream เนาะจ้ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าคลิปเลี้ยวเฮ็ดง่ายแต่ว่า คลิปยาวได้เงินได้เงินดีกว่า นาทีหน่อยแต่ว่าได้เงินดี อันคลิปขอให้เพื่อนๆทุกคนผ่าน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังไล่เก็บหกหมื่นนาทีก็ให้ผ่านในไว้เนาะจากเพื่อนๆเชิญ ถ้าเพิ่นบ่เชิญเฮาจะบ่เฒ่าก่อนบ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เพราะนั้นคุณยายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะขอจบหลายๆเนาะจ้ะสวัสดีจ้า เพื่อน <laughs> คิดคือยายบ่เนาะแต่นี้ยายคิดของยายคนเดียวนะ คลิปสำเนีคุณยายก็กินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่มาฝาก รับชมคลิปให้ยาย กดคอมขนมเส้นจ้ะยายต้มผักบุ้งใส่เฮ็ดเป็นผักแกล้มเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะจ้ะเพื่อนๆเมื่อใดก็กินข้าวคือเก่าเนาะใจหลายเนาะจ้ะสวัสดีจ้า ช่องดังๆมันก็ออกมาบอกเชิญ ถ้าเพิ่นบ่เชิญเฮาจะบ่เฒ่าก่อนบ่เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เพราะนั้นคุณยายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะขอจบคลิปเลี้ยวนี่เพิ่นถึงเพิ่นจะสั่นได้เพิ่นว่าคลิปเลี้ยวได้เงินหน่อย แต่เพื่อนๆมื้อนี้ยายก็จะกินข้าวเฮ็ดเป็นคลิปยาวทรง ที่มากเกินจ้ะ พอแต่อันผ่านหกหมื่นนาทีแล้วอืม ยกให้เป็น อันพัดถือใจมือ แบบ คุณยายก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคน เพื่อน <laughs> คิดคือยายบ่เนาะแต่นี้ยายคิดของยายคนเดียวนะ คลิปสำเนีคุณยายก็กินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่มาฝาก รับชมคลิปให้ยาย กดคอมขนมเส้นจ้ะยายต้มผักบุ้งใส่เฮ็ดเป็นผักแกล้มเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะจ้ะเพื่อนๆเมื่อใดก็กินข้าวคือเก่าเนาะจ้ะขอให้เพื่อนๆทุกคนผ่าน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังไล่เก็บหกหมื่นนาทีก็ให้ผ่านในไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าสิได้บ่เนาะบ่ทันได้ผ่านอยู่ <laughs> อืม จ้ะคลิปสำเนีคุณยายก็กินข้าวต่อก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่มาฝาก รับชมคลิปให้ยาย กดข้าวหนมเส้นจ้ะยายต้มผักบุ้งใส่เฮ็ดเป็นผักแกมเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะจ้ะเพื่อนๆเมื่อใดก็กินข้าวคือเก่าเนาะใจหลายเนาะจ้ะสวัสดีจ้า จ้ะเพื่อนๆเมื่อนี้ยายก็จะกินข้าวเฮ็ดเป็นคลิปยาวทรง ที่มากเกินจ้ะ พอแต่อันผ่านหกหมื่นนาทีแล้ว เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยต้อง ดังหน่อยๆต้อง